สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้จะพามากิน ตำกุ้งลวกเด้อจ้าพี่น้องจ้า หนูเน้นกุ้งมากกว่าเส้นเด้อจ้าพี่น้อง พะนะกุ้งมีแต่โตใหญ่ๆพี่น้องจ้าเผ็ดๆเด้อจ้า เป็นตาแซ่บบ่จ้าพี่น้องจ้า อันนี้ก็คือ ขนมเส้นเด้อจ้าขนมจีนลวกจ้า แบบแห้งจ้าพี่น้องจ้า อันนี้ก็คือเก่าจ้าพี่น้อง แม่งอิหยังก่อนล่ะ
จิ้งหรีด
จิ้งหรีดทอดเด้อจ้าพี่น้องจ้า ซื้อมา3 โลจ้าพี่น้องจ้ายังกินบ่น่ะหมดจ้าเพิ่งกินไป 2-3 ถุงเองจ้าพี่น้อง
รวมเบ็ดเสร็จแล้ว4 โลค่ะ
เบ็ดเสร็จ4 โลแม่พี่น้อง มีแต่โตใหญ่ๆแม่ไข่ทั้งนั้นจ้าพี่น้องจ้า สวัสดีจ้ามื้อนี้มาพบกับช่องน้องหญิงกินแซ่
สวัสดีจ้า น้องหญิงกินแซ่บ
บ เมนูนำเสนอกับบอกพี่น้องไปแล้วเนาะจ้าพี่น้องจ้า
บอกแล้วบอกอีกก็ได้ค่ะ
ตำกุ้งลวกจ้าพี่น้องจ้า
ข้าวเหนียวก็มี
หนูเน้นกุ้งหลายกว่าเส้นเด้อจ้าพี่น้องจ้า
มีกล้วยนำ
อันนี้ก็จะมีเส้นเด้อจ้าเส้นขนมจีนแห้งเอามาลวกจ้าอันนี้ก็คือเส้นหมี่ ซื้อมาจากตลาดจ้าอันนี้ก็คือจิ้งหรีดทอดจ้าพี่น้องจ้า อันนี้ก็คือ ไก่แซ่บจ้าซื้อมาจากตลาด
ไก่แซ่บไก่กรอบ
ชิ้นละ10 บาทจ้าพี่น้องจ้า มาแซ่บๆน้ำกันจ้าพี่น้องจ้าบ่เว้าหลายยายห่างหิวข้าวล่ะค่ะ
มาได้จ้าพี่น้องทั้งไทยทั้งเมืองนอกนะจ้ามากินน้ำกันนะจ้า
เหมือนเดิมเพิ่มเติมคือสตอของเราจ้ะ พี่น้อง ซื้อมาจากตลาดจ้า มัดละ100จ้ะพี่น้องจ้ากินบกไปละค่ะครึ่งหนึ่งพี่น้อง มักสตอเด้อจ้าทางนี้พี่น้องจ้า
ช่วงนี้ซิมี่ แม่งสุมือแล้วพี่น้อง4 กิโลกินเข้าไปค่ะ
กินไปเลยค่ะ
พี่น้องขโมยกุ้งเชฟมาแล้ว
ถึงไหมเอาเส้นมาไว้ฝั่งนี้ดีกว่า ถึงปะ
พี่น้องกุ้งตัวใหญ่ๆนะจ้า
ตัวถึงปะ
กุ้งค่ะ
ตัวเอาส้มตำไปไว้ฝั่งนู้นเอาเส้นมาไว้ฝั่งนี้
ผัดหมี่
เดี๋ยวตัวไม่ถึง ขออนุญาตสลับทีได้จ้ะพี่น้องจ้า
นี่
คนบางคนเพิ่นแขนสั่นจ้ะก็เลยต้อง ทึบไม้เพิ่นจ้ะ นี่นะคะสตอ นี่นะคะสตอ
เชฟ
<laughs> หยอกหยอกจ้ะพี่น้องจ้าหนูมักหยอกเพิ่น
หยอกแรงนะคะหยอกแรงนะคะ ไม่บอกก็รู้สิ
ดำแดง เฮ็ดให้กุมารน้อยจ้ะพี่น้องจ้าสองกุมารน้อยหัวจุก พร้อมลงมือแล้วค่ะพี่น้อง เชฟมดตำเอง เผ็ดสะดุ้งเลยจ้ะมื้อนี้พี่น้อง
เพชรแสบดากเลยค่ะ แก๊สสตอกันค่ะพี่น้อง มีแมง
ขออนุญาตใส่มือด้วยค่ะ เส้นมันยาว คือไก่ค่ะ
ของเหม็นคือของแซ่บ
พี่น้องจ้ามันคือไก่ค่ะล่ะค่ะ
<laughs> เอาไก่ไปไว้พุ่นดิคะ
ว่าแต่ผู้อื่นแขนสั่น
ขยับไก่ไปพุ่นดิคะ
บ่เป็นหยังค่ะ เป็นไงคะตำหู
แซ่บอยู่ค่ะ มันกับสตอ
กับอะไรนะคะ
สตอ สตอตอตอ
พี่น้องจ้าทอดให้กรอบๆด้วยจ้าแล้วมาโรยรสดีจ้าแซ่บจ้า รับประกัน
ไผไม่ใบมะกรูดจะใส่เลยนะจ๊ะพี่น้อง หอมดีค่ะ
ทอดใส่ใบบักกูดแล้วก็ตะไคร้น้ำด้วยจ้ะพี่น้อง
หอมแน่นอน
มันจะได้หอมๆค่ะกินหอมสมุนไพร
พี่น้อง
เผ็ดมากค่ะ
ตำกุ้งสุก กุ้งลวก
เผ็ดแห้งจ้ะพี่น้อง ใส่พริกประมาณ30 เม็ด พริกแห้งด้วยค่ะ
ตำเท่าอายุเลยเหรอคะคุณ
ไม่ค่ะ อายุเพิ่งจะ20
จริงเหรอ
เบิ่งหน้าตาก็หูนะจ๊ะพี่น้องจ้า
ตัวคุณตัวพี่น้อง
คนนี่35จ้ะ
หืม
เท่าไหร่คะ
ใช่ไหม
เอา
สมอง เส้นยาว เม็ดใหญ่ค่ะพี่น้อง มาเลยจ้า มาแซ่บน้ำกันทุกๆคนจ้า
มากินน้ำกันเด้อจ้าพี่น้อง
ไปใส่กับขาดบ่ได้หรอกค่ะตำบักหุ่งของมักเด้อค่ะ กินแล้วสวงวะสวงวะ
แซ่บจ้าพี่น้อง จิ้งหรีด อ๋อจะต้องมา
มาแล้วค่ะ ปอบล่องอีกแล้วค่ะพี่น้อง
ขออนุญาตยกจ้ะพี่น้อง ตัวจับให้หน่อย ดึงเส้นให้หน่อย
ปอบลง
พี่น้องจ๋าเห็นสองคนกินกับข้าวหลายๆแน่เนี่ย คือว่า หนูกินหมดอยู่เด้อจ้ะพี่น้องจ๋าถึงจะตัดคลิปก่อน ตอนที่มันบ่หมดแต่ว่าหนูก็มาเก็บหลังไมค์ให้หมดเด้อจ้ะพี่น้อง คันบ่หมดก็ เก็บใส่ตู้เย็นไว้กินอีกมื้ออื่นจังซี่เด้อจ้ะพี่น้องบ่มีทิ้งจ้ะพี่น้องจ๋า
ซอกินเกลี้ยงค่ะ สตอค่ะ
ชอบสตอเหรอคะ
ใช่ค่ะ
สตอเก่งนะเราน่ะ
ไม่กินก็สตอค่ะ เจ็บใจละ เซฟใจไล่ขนาดพี่น้อง
อุ้ยเฮียพี่น้อง ขออภัยค่ะกินที่เก่าพยานบ่น่ะตื่น สตองามเม็ดใหญ่จ้ะพี่น้องบ่มีหนอนจ้ะ
แซ่บ อ่อน พี่น้อง
อะไรแซ่บคะ
แซ่บทุกอย่างค่ะ ส้มตำก็แซ่บค่ะ แซ่บอีหลีเด้อ มาแซ่บน้ำกันนะจ้าทุกคนจ้า แค่นี้เชฟ
เผ็ดจ้ะพี่น้อง
แกะสตอกันนะจ้า ขาดไม่ได้ก็คือสตอ
มาบ่ มาบ่เฮ้ย
หมดแล้วค่ะ มีข้าวเหนียวน้ำจ้าพี่น้อง เออ ลืมว่าเซฟสื่อ หมู ไม่เห็นแดดเดียว
มื้อหน้า เผ็ดอ่ะ
ส่วนมากจะกินเลนครับพี่น้อง แม่ง นี่กินเลนแซ่บค่ะ
ตำเองเผ็ดเองไงพี่น้อง แซ่บบ่
ปอบลง ผู้นึงใส่มือผู้นึงใส่ซ้อนค่ะ ตำกุ้งสดแซ่บ ตำกุ้งสดไปแซ่บ
ละ
ลวกบ่ค่อยปานใดค่ะ
กุ้งบ่ค่อยสดจ้ะ ก็เลยบ่อยากลวก ก็เลยบ่อยากตำสด แซ่บจนหยุดบ่อยู่จ้ะพี่น้อง
นักมวยกำลังลงโซกค่ะ
เบิ่งตาหนูเด้อจะให้ละค่ะ
เชฟก็เผ็ดหญิงก็บ่เผ็ด
อืม
แบบแซ่บคักจ้า อิ่มบ่
อืม
อิ่มบ่
ได้อะไรนะ
จ้าพี่น้อง
น้องหญิงอิ่มล่ะค่ะส่วนหนูล่าพี่น้องล่ะค่ะพี่น้อง แต่หนูบ่ได้อิ่ม
พี่น้องสำหรับคลิปนี้น้องหญิงจะอิ่มแล้วเด้อจ้า ให้พี่น้องมากินตำบักหุ่งนะจ้าพี่น้องตำกุ้งลวกตำกุ้งสุกค่ะ แมงจิ้งหรีดจ้าพี่น้องแซ่บแซ่บมีไข่หลายหลายค่ะ พร้อมด้วยสตอที่ขาดบ่ได้นะจ้าพี่น้อง ก็คือสตอนั่นเอง
เอาน้ำมา
ขอบคุณพี่น้องที่เขามาชมคลิปนะจ้า เขามากดไลค์กดถูกใจกดติดตาม ที่เขามาเบิ่งช่องน้องหญิงนะจ้าก็ขอบคุณพี่น้องทุกคนนะจ้า
พี่น้องจ้าเขาแถมซอสมาให้แต่บ่เห็นค่ะ จะใส่จะเก็บหลังหนูจะเก็บหลังไม้ด้วยจ้ะพี่น้อง
หลังหัน <laughs> ให้เชฟล่าพี่น้องกันค่ะ
จังได้ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์คือเก่าเด้อจ้ะพี่น้องจ้าซอยเป็นกำลังใจกันไปเรื่อยๆจ้าน้องหญิงกินแซ่บน้องหญิงกิน
<laughs>
ช่องน้องหญิงกินแซ่บก็เป็นช่องเน้นอาหารการกินเด้อจ้าพี่น้องจ๋า บ่ค่อยได้ไปไสจ้าพี่น้องจ๋าเฮ็ดงานมาก็กลับมาห้องมาเฮ็ดแนวกินจ้าพี่น้อง
ช่องนี้กินอย่างเดียวค่ะ
แม่นค่ะเน้นการกินเด้อจ้าพี่น้องจ๋า ถ้าเกิดว่ากินมุ่มม่ามไปหรือว่า กินเสียงดังไปพี่น้องก็เม่นมาบอกได้เด้อจ้าพี่น้องจ๋ารับฟังเสมอจ้าพี่น้องจ๋า สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้เด้อจ้าพี่น้องจ๋าไว้พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า